กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ ดูภาพนักกีฬาทีมชาติไทยเนาะ
อืม
อาบน้ำก่อนจะเล่นกีฬานะสระว่ายน้ำเนี่ยนะสมัยก่อนพ่อบอกให้เป็นนักกีฬาแล้วก็ไม่ยอมเป็นเนาะ
อืม
ถ้าเป็นป่านนี้เราก็คงจะแบบว่าอิ่ม
เออนะอ่ะ
นะคะอิ่มหมีพีมัน
ครับใครสนใจลงโฆษณากับรายการเราในเบรกนี้นะครับ ยังว่างอยู่นะครับศูนย์
ค่ะ
เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะครับ
ค่ะนะคะ
ติดต่อได้เลยจ้า
อืมนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้ไปดูคุณแอนนาออกมาเคลียร์ครับ คนสง
แอนนาเสือเหรอ
ไม่ใช่แอนนาเซเลบริตี้สินะออกมาเคลียร์คนสงสัยรวยเร็วไปไหมเอาเงินมาจากไหนนะฮะก็เพิ่งจะเปิดแบรนด์ธุรกิจใหม่แต่สาวข้ามเพศคนเก่งอย่างแอนนาเองครับหนีไม่พ้นการถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานะทาง้การเงิน
ทำไมอ่ะ อ๋อ โอ ใช่
ว่าเธอไปรวยมาจากไหนในระยะเวลาแค่ไม่กี่ปี
ใช่
จนล่าสุดเนี่ยนะฮะเจ้าตัวได้มีการเปิดใจเคลียร์ชัดๆเลยกับประเด็นนี้นะฮะกับนักข่าวบอกว่า
จริง ว่า
คือพี่หนูขายของมาปีกว่าแล้วทำงานมาก็เก็บเงินมาโดยตลอด ถ้าสังเกตจะรู้ว่าแอนนานะขายของไลฟ์สดวันหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง คนดูต่อครั้งก็คือ สามพัน ถึง สามพัน ถึง ห้าพัน คนในไลฟ์สดนะฮะเราก็ทำงานตลอดระยะเวลาขายของคือปีหนึ่งเนี่ยเต็มๆเลยลุยงานกันไป ดังนั้นก็เก็บเงิน ก่อนหน้านี้เราไปซื้อแบรนด์อื่นมาขาย แต่รู้สึกว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้ตรงสเปค บางอย่างเราก็ได้ในแบบที่ไม่ชอบ
ค่ะ
บางอย่างก็ขายเพราะได้กระแสได้กระแสนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่าเราเนี่ยควรจะขายของที่
มันผอมมันสวยใช่แอนนาเออ
มีคุณภาพนะฮะเออคุณภาพได้แล้ว ก็เลยคิดว่าควรจะทำอะไรที่มันดีออกมาได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้พอจะอยากจะทำโน่นนี่นั่นต่างๆ มันก็ต้องใช้เงินลงทุนถูกไหมแม่
ค่ะ
คนก็ไปตั้งข้อสงสัย รู้สึกว่าเรารวยเร็วไปไหมถามคุณแอนนา
เออ
คุณแอนนาบอกไม่เร็วนะ ถ้าเทียบกับคนที่ทำงานแบบเราอะเรารวยน้อยสุดด้วยซ้ำไปเทียบได้เลย
อืม
ใครที่มีคนตาม สองถึงสาม ล้านอะเรามีน้อยมากเลยนะ
แอนนามีน้อยจริง
เออเราทำงานวันหนึ่งเนี่ยขายของออนไลน์รีวิวสินค้าทำพิธีกรเราทำเยอะมาก แต่คนบอกว่าทำไมเรารวยจัง ซึ่งเราคิดในใจว่าทำไมคนอื่นเขาเอ่อ unbox
มีคนรวยกับแอนนา
unbox กระเป๋าเป็นสิบใบไม่รวย แต่ในขณะที่เราไม่เคย unbox กระเป๋าเลย
แต่มึงอะนั่งแต่มึงนั่ง first class แอนนาลูกสาว
ยังไม่เคยซื้อของเป็นเรื่อง เป็นราวเลย เออแต่ถูกกลับมองว่ารวยไง
ไม่หรอกเมื่อก่อนแอนนาเป็นคนที่ที่สมถะไงลูก
เออ ครับ
อันนี้เล่าเลยเนาะไม่ต้องอ่าน
เดี๋ยวขอให้จบก่อนอีกบรรทัดหนึ่งนะฮะคนเลยจับตามองของเรื่องธุรกิจแล้วก็สามารถตรวจคุณแอนนาบอกว่า
อ่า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  มึงดูเสื้อมันสิ
อยากจับตามองนะ
มึงดูเสื้อแอนนาลูกสาวสิ
เออ
Dolce and Gabbana
นั่นแหละนะครับถ้าใครอยากจับตาดูเรื่องของธุรกิจคุณแอนนาบอกตรวจสอบได้เลยทุกฝ่ายค่ะเพิ่งไปผ่อนกับสรรพากรหมดเมื่อเดือนก่อนอยากให้ตรวจสอบอยากให้เช็คบูโรด้วยค่ะว่าแอนนาเนี่ยมีบูโรเป็นยังไงเพราะจะรู้ว่าเป็นหนี้อยู่เลย
เออ อ๋อ คือคือวันนั้นน่ะนานแล้วน้องมันโทรมา
อืม ครับ
บอกแอนนาแม่ถามหนูตรงๆอ่ะ
อืม
ทำไมมึงรวยแบบรวยน่ากลัวจังวะ
อืม
แม่ หนูพูดกับแม่นะ รถหนูยังผ่อนอยู่เลยไอ้พอร์ตอ่ะ
อืม
อ้าวแล้วบ้านอ่ะที่มึงไปบอกบ้านหนูก็ผ่อน
อืม
อ้าวเขาบอกมึงซื้อเงินสดไม่ หนูซื้อผ่อน
อืม
หนูใช้เงินเดือนเท่าไหร่แอนนาเฉพาะบ้านกับรถแสนกว่าบาท
อืม
บอกแอนนามึงจะอยู่ยังไงวะเนี่ยหนูก็ต้องสู้อ่ะแม่
อืม
ลูกสาวก็ต้องสู้
อืม
เราก็เลยเข้าใจเพราะกับเราก็มันไม่โกหก
ครับ
เราก็ถามว่ามึงเอาเงินมาจากไหนไปซื้อบ้านขนาดนั้นไปซื้อพอร์ตขนาดนั้น
อืม
มึงเอาเงินมาจากไหน
ทั้งรถทั้งบ้าน
เออ มันบอกเลยว่าแม่หนูสารภาพเลย
ก็เป็นผ่อนหมด
หนูซื้อผ่อน
ไม่ได้สดเลย
หนูผ่อนหมดเลยแม่ หนูผ่อนแล้วมึงผ่อนเดือนเท่าไหร่เนี่ยทั้งรถทั้งบ้านแสนกว่าบาทแม่ตายห่าแล้ว
อืม
แล้วคนในบ้านที่มึงเลี้ยงไม่มีแล้วแม่
อืม
เอาออกไปหมดแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็คือต้องชีวิตหนูเอาให้รอดก่อน
อืม
เออมันก็พูดถูกที่มันลำบากที่มันยังจนอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าคนมาเกาะมันเยอะ ไปบ้านมาแล้วเห็นหมดเลยตกใจอ่ะ
ฮะ
คนมาเกาะแอนนาหมดมันเป็นคนชอบช่วยคน มันเป็นคนชอบช่วยคน โดยเฉพาะญาติพี่น้อง เต็มบ้านเลย ไม่มีที่นอนก็มาบ้านแอนนาไม่มีที่กินข้าวก็บ้านแอนนา
อืม
ไม่มีที่ขี้ก็มาบ้านแอนนา
เป็นทางออก
อีไม่เคยปฏิเสธคนอ่ะ
ก็ช่วยเหลือไง
คือช่วยเหลือคนไม่เคยปฏิเสธคนไม่เคยอะไรทั้งสิ้น
อืม
ก็อย่างที่พี่เต๋าบอกอ่ะก็เพิ่งมารู้ที่หลังจากน้องๆทีวีพูหลายคนที่ไม่ได้ทำแล้วก็บอก แอนนาช่วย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 โอ้ยแอนนามันช่วยคนทั้งทั้งบริษัทเลยอ่ะ
อืม
แล้วเราไปบ้านมันเราถึงได้รู้ <coughs> รู้ว่ามันช่วยคนจริงๆของมันไม่ได้ซื้อเงินสดนะมันซื้อผ่อน
ครับ อืม
มันเหมือนพวกเราอะค่ะมันซื้อผ่อน <coughs> มันซื้อผ่อน มันซื้อผ่อนจริงๆมันสารภาพกับพี่เต๋าว่าแม่หนูผ่อน
อืม
รถนี่หนูยังผ่อนอยู่แม่เสียด้วยซ่อมบ่อยด้วย
ครับ ครับ
บ้านหนูก็ยังผ่อนอยู่แม่
เออนะ ชีวิตก็
<coughs> เดือนละแสนกว่าบาทมันบอกพี่เต๋าอย่างนี้เลยอ่ะแล้วบอกอุ้ยแอนนาเศรษฐกิจอย่างนี้มึงผ่อนแสนกว่าบาทตายห่านะมึง
ต้องสู้และดิ้นรนกันไป
ก็ต้องสู้อ่ะแม่มันบอกเงี้ย
อืม อ่ะ เอาใจช่วยคุณแอนนาละกันนะฮะ
<coughs> สงสารมัน
เออ นั่นแหละครับ
อืม
เอาคุณผู้ชมครับมาปิดท้ายวันนี้นะไปดูที่คุณดิวอริสรานิดหนึ่งครับ รีบแจงครับ หลังให้เหตุผลเปิดหน้าลูก เจอโยงแซะคนอื่นนะฮะ จากกรณีดิวอริสราเองนะครับ ออกมาให้เห็นนะฮะเหตุผลการเปิดภาพของลูกนะฮะลูกชายที่เพิ่งได้กำเนิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
อืม
ว่าวันแรกเนี่ยหลังคลอดก็มีสติกเกอร์ปิดหน้าน้อง จนหลายคนก็จะเห็นว่าแม่ดิวคงจะไม่เปิดหน้าลูกชายแน่ๆเลย
เปิดได้นี่
โดยดิวนะครับได้เปิดเผยนะครับผ่านช่อง YouTube ดิวอริสราบอกเลยนะครับบอกว่าเนี่ย บอกตรงๆเลยนะก็อยากจะพูดมานานแล้วครับว่าเป็นความทรงจำของตัวเองแหละพร้อมพูดถึงเหตุการณ์ว่าเปิดหน้าลูกคิดว่าเปิดอยู่แล้วไม่ได้ปิดเพราะว่าไม่ใช่อ่าไม่ไม่ใช่จีจี้ฮาดิสที่แบบว่าต้องรักษาความเป็นส่วนตัวขนาดนั้นเออนะครับเข้าใจในเหตุผลของคนที่เขาไม่เปิดนะแต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่เปิดหลังจากนี้คือถ้าสมมติใครเอ็นดูความน่ารักของลูกเรามีคนมาขอถ่ายรูปเราก็ต้องไม่ให้เขาเหรอ
เออ อืมแต่ต้องระวังนะลูกเพราะตอนนี้โควิดยังไม่ดีขึ้นนะ
มัน อืม คือเราคิดว่า ที่เรามีวันนี้ก็เพราะประชาชนด้วยค่ะดังนั้นเราอ่ะจะต้องให้ความสำคัญเขาด้วยประมาณนึง
เออ
อย่างไรก็ตามครับหลังออกให้ความคิดเห็นก็นั่นแหละมีคนออกมาพูดมีคนออกมาแซะเลยบอกว่าโดยบางคอมเมนต์โยงไปถึงปมดราม่าจนได้บอกว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาแสดงว่าถ้าเป็นดาราฮอลลีวูดอาจจะปิดฟาดไปแล้วหนึ่งใครนะดาราใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยว อ๋อ
ใครอ่ะ
ที่เป็นดาราดังใช่ไหมไม่แต่คือเนี้ยคือคนน่ะไปบอกว่าตอนแรกอะตอนคลอดออกมาใช่ไหมไปปิดหน้าพอไปปิดหน้าก็คิดว่าคุณดิวอะ อ่าไม่ยอมไม่ไม่ รักษาความเป็นส่วนตัวเกินอะไรเงี้ยตอนนั้นคนก็ว่าไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อเหรอก็เป็นสิทธิ์ของพ่อแม่เขาไหมอ่ะ
แล้วเสร็จแล้ว อะ
มันเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่เขาไหม
ใช่แต่ตอนนั้นคืออยู่ในเตียงคลอดเลยนะแล้วพอออกมาปุ๊บก็มาอีกไม่กี่วันเขาก็ถ่ายให้เห็นหน้าไงเพราะหน้าพ่อแม่ลูก
อ๋อ ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็
มันเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่เขาค่ะ
ถ่าย
ลูกเขาเขาเกิดมาค่ะอย่าไปวุ่น
คลิปลง YouTube ไง
มึงอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับลูกชาวบ้านเขามึงเอาลูกมึงให้รอดก่อน
เออแต่โดยคุณแม่ลูกอ่อนอย่างเดียวสลาเข้าไปคอมเมนต์นะเบรกดราม่าบอกว่าไม่พาดพิงนะเพราะจริงๆอะไม่ได้รู้จักกับใครที่ปิดหน้าลูกเป็นการส่วนตัวเลยเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องของใครไม่ว่าใครที่ไม่เคยมีปัญหากันอะไรไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวตอนนี้เขามีลูกเขาต้องไปเลี้ยงลูกไหมอะ
เออ มันไม่มีเวลามันจะยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วเขาเลี้ยงลูกแล้ว
มันจะมาดรามงดราม่าอะไรก่อนล่ะ อย่าไปดึงใครมาเพราะว่าไม่ได้สนใจอะไรจริงๆ
ใช่ค่ะ
มีบางคนโอ้โหเห็นนะชอบไปบอกว่าแม่ลูกเทวดาอะไรอย่างเงี้ยแบบอารมณ์แบบประมาณแบบ แตะต้องไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โรคจิตไง
ไม่แต่บางแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไหมอะความ
ไม่อีคนที่ไปเม้นต์นะโรคจิต
อืมก็เข้าใจ
เอาลูกตัวเองให้รอดก่อนไหม
เออก็ลูกเขาเขาจะไม่เปิดหน้าตอนนั้น
สมัยก่อนกูนี่โดนประจำ
แต่มันมีกฎหมายปะ มันหรือมันไม่มี
มันอยู่ที่พ่อแม่มันเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่เขา
เนาะ แต่แต่ดิวเขาพูดถูกนะว่าสมมติว่าอ่ะแล้วอนาคตลูกเขาโตอ่ะ ลูกเขาโตเงี้ยอะไรยังไงอ่ะ
คือมันอยู่อยู่ที่พ่อแม่เขาจะเปิดไม่เปิดเรื่องของเขา
โอ้ จะไม่ห้ามใครมาเตะอะไรเงี้ย
เขาจะให้ใครอุ้มไม่อุ้มก็เรื่องของเขา
อืม
อืม คือมันเคยมีนะเนี่ยลูกเธออ่ะเป็นกระเทยนี่อยู่โรงเรียนอ่ะ
อืม
อืมแล้วลูกตัวเองติดยาไม่พูด
อืม
ติดคุกอยู่ด้วย <laughs> ยังไม่ออกจากคุกไม่พูดแต่ลูกเพื่อนนี่เสือกชิบหายเลย
อืม อืมอืม อืม
ลูกตัวเองนี่โอ้โหสารพัดเฮียเลย
อืม
โอ้ดีดีดีลูกฉันไม่ผิดลูกฉันเป็นคนดีเออ
อืม อืม
นั่นแหละค่ะก่อนจะไปว่าลูกคนอื่นดูลูกตัวเองก่อน
เฮ้ยนะไปชอบไปคอมเมนต์อะไร
นะคะ อืมหรือถ้าเกิดอยากจะไปยุ่งเรื่องคนอื่นแล้วยังไม่มีมีลูกหาผัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปยุ่งกับเขา
เออ
นะคะ
หาได้ไหมล่ะ
อืม หาไม่ได้
อะไรนะ พักก่อนเนาะ
เอาเอาใครเป็นผัวนะ
พี่รันบอกให้เอาโอเป็นผัว
โอมเป็นไม่ได้เพราะโอมเขามีกี กีลึกด้วย เจ็ดแปดนิ้ว
มี มีเมียจ้า
ไม่มีจ้ะ
มีเมียจ้าเดี๋ยวจะเปิดตัวแล้วจ้า
ไม่มีเปิดตัวว่าเมียมึงคือชื่อนี่ไง
อะไรอะ
อ่ะหมีภูอะไรข้างล่างมาก่อนชื่ออะไรนะ
ใครวะลูกหมี
ลูกหมีอ่ะ นี่วันนั้นฉันโพสต์ภาพที่มี ดารา ดาราอะไรแบบซีรีส์หลุดอุ้ย เจ้าแรกคือยายหมีภูเนี่ยมาเลย
ลูกหมี
เออ
ทักมาถามไง
แม่แม่ขอดูหน่อยได้ไหมคะอืมไม่หมกมุ่นเลย
วาย ไม่หมกมุ่น
อีพวกที่มาขอดูเคดารานี่คืออีพวกที่ไหว้พระสวดมนต์ทุกคน คนแรกคืออีแก่น
เออ
ภาพลงหน้าไอจีหน้าเฟซบุ๊กไหว้พระ
ลงปุ๊บ
ไหว้พระดอกมะลิ ทำบุญทำบุญแต่เวลารูปเคดาราหลุดขอดูหน่อยได้ไหม
เออ เออ เออ
อืม
โทรมาหาเลย
คนสายแรก
สายแรก
สายแรกคืออีแก่นสายที่สองคืออีลูกหมี
ครับ ครับ
ภาพลงเลี้ยงเด็กทำบุญทำขนมแต่เคหลุดปั๊บขอดูหน่อยได้ไหม
เออเออ เออ อยากเห็น
อยากเห็น
อยากรู้
หนูไม่อยากจินตนาการต่อไป
อืมอยากจะรู้ความจริง
อีพวกนี้เชื่อไม่ได้นะอีพวกที่ลงภาพทำบุญทำบุญเนี่ย
อืม เออ
ซุงแหลทั้งนั้นนะ
ครับ
ดูจากเพื่อนกูสิแต่ละคน
อืม เขาก็อยากจะเห็นบันเทิงจิตใจ
มึงอยากจะเห็นแต่ภาพมึงลงว่าทำบุญน่ะ
ก็ไม่ได้หรอกอยากเห็นบันเทิงจิตใจหน่อย
เวลาโทรไปอยู่เลยอยู่วัดไหว้พระอยู่
อ่า
แต่พอเคหลุดปั๊บขอดูหน่อยได้ไหมใหญ่ไหมใคร
เออ
ใครพูดมาเดี๋ยวนี้
อืม
ทำไมมึงไม่พูด
เออ
มึงไม่บอกกูเหรออืมแต่ภาพลงทำบุญ
เออ เออ เลิศ
อืมปากมือถือสากปากถือศีล
เออ
อืม อีพวกเนี้ยมีอยู่จริง
มีอยู่จริง
เพื่อนกูเอง
เออ
อีแก่น
ครับ
ภาพหน้า ไอ จี Story
อืม
ไหว้พระทำบุญ
อืมอ้าวก็ธรรมดา
เพราะว่าเราเป็นสาวสาวเมืองพุทธ
เออ
เราเป็นสาวอยุธยาไหว้พระทำบุญ
ครับ
พอมีข่าวว่ามีดาราเอากัน แล้วมีภาพหลุด
อืม
คนแรกแล้วโทรไม่ได้โทรครั้งเดียวนะคะโทรตั้งแต่บ่ายสามไปถึงเที่ยงคืน
อืม อืม <laughs>
โทรจิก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 
เพื่อให้ได้
แล้วก็ส่งไลน์มามึงไม่บอกกูเหรอกูอยากรู้ขอดูหน่อยได้ไหมกูอยากเห็น
เนอะ เออ
ปล่อยให้อยากแล้วจากไปได้ยังไงแต่ภาพลงทำบุญ
เออ เออ คนเรามีหลากหลายนะคุณผู้ชม
หลากหลายนะคะ
ครับ
และอีพวกที่พูดจาอุบาทลามกไม่เคยโทรมาเลย
อืม
อีพวกทำบุญเนี่ยโทรมาเต็มเลย
อืม
นะคะอ่ะเวลาหมดแล้วค่ะ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจลงโฆษณากับรายการเราในช่วงนี้เม้าส์มันส์คันปากครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านะครับติดต่อได้เลยแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะช่อง YouTube Big Bear Channel ของเราแล้วก็มี Instagram Facebook รวมถึงไฮไลท์เด็ดๆที่ TikTok Big Bear Channel ด้วยจ้า
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ